นี้ด้วยนะครับ
อาจจะตื่นเต้นขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อค่ะ คุณแม่เจ้าสาวสักนิดไหมคะ อ่าน่ารักมากเลย
ค่ะกราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานมงคลสมรสลูกสาวคุณแม่วันนี้แม่ดีรู้สึกดีใจภูมิใจมากค่ะ สิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่อง
อย่าให้เด้ออย่าให้เด้อ อย่าให้เด้อ
ขอ ไอขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยนะคะ ฝั่งเจ้าบ่าวสักนิดนึงนะคะ ให้โอวาท ให้จะเรียกว่า คุณพ่อบอกจัดการเลยตรงนี้ที่ต้องคุณพ่อต้องใจเย็นๆก่อนนะ
เอา เอาสู้เขาพ่อรองสู้เขาพ่อรอง
เชิญ
สู้เขาสู้เขา
อ้าวอ้าวขอสวัสดีครับ
นี่ เสียงในฟิล์มเสียงในฟิล์ม
ชาวบ้านหนองโงและชาวบ้านใกล้เรือนเคียงพ่อใหญ่แม่ใหญ่
โอเคโอเค
พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับเด้อ ที่มาร่วมในงานนี้เป็นงานมงคลสมรสระหว่างลูกชายกับลูกสะใภ้ ผมกะ ดีใจนำแล้วพ่อแม่พี่น้องมาร่วมในงานนี้ กะขอขอบคุณทุกคนนะครับเป็นเกียรติทุกคนครับขอสวัสดีครับ
พ่อด้วยค่ะแหมตอนแรกเหมือนจะไม่พูดนะคะโอ้พอได้จับไมค์ทีนี่นะคะคุณพ่อพูดสักคล่องเลยนะคะเชิญคุณแม่สักนิดไหมคะคุณแม่อาจจะเขินอายนิดนึงนะคะคุณแม่ไม่เอานะคะได้ค่ะก็ขอขอขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะก็ในโอกาสนี้ค่ะจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะคนที่สำคัญที่สุดของงานนี้นะคะก็เรียนเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะก็กล่าวความขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติขอเรียนเชิญเอาจากเริ่มจากฝั่งเจ้าสาวก่อนแล้วกันขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวค่ะ
อ่ะเปิดไม้หน่อยเปิดไม้หน่อย
เออขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมพิธีกับป๊อปแล้วก็แนทสองคนนะคะ ทั้งญาติฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ป๊อปแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แนทนะคะ ป๊อปก็เชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ตรงนี้คือคนที่พ่อแม่ของเรารักและเคารพเหมือนกันทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่มาร่วมงานนะคะ ก็
ซาบซึ้งนะคะซาบซึ้ง <laughs> ปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าสาวนิดนึงนะคะ
ก็ขอบคุณคุณแม่ แล้วก็คุณพ่อของนะคะที่จัดงาน
อ่าไม่ร้อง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 
ขอบคุณครอบครัวแม่ครัวที่ช่วยงานตั้งแต่สองสามวันแรกนะคะ ขอบคุณทางทีม organize ค่ะที่จัดงานมา เกินความคาดหวังของพวกเรามากๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณเพื่อนทั้งของฝั่งแน็กแล้วก็ฝั่งป๊อปนะคะ ที่แบบเข้าใจว่าระยะทางมันไกลมากแต่เพื่อนก็ยัง
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวด้วยค่ะ ก็เป็นภาพความประทับใจความซาบซึ้งนะคะ เชิญฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ ทางนี้เหรอคะเจ้าบ่าว อ๋อปรบมือให้เจ้าบ่าวด้วยนะคะ ก็เป็นคำสั้นๆว่าขอบคุณนะคะ ก็อาจจะแอลกอฮอล์ยังไม่ทันเข้าปากนะคะ ก็จะพูดน้อยนิดนึงต้องเข้าใจนะคะ โอเค ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่